เมื่อลองทดสอบความหัวไวของบอส
พิมพ์ไปเจอประโยคนึงมา มันเป็นประโยคจาก ปรัชญาจากหนังสือ
อือหือ
หนูอยากรู้ว่าพี่แบงค์อาจจะคิดยังไงกับประโยคนี้ พี่แบงค์สามารถตอบหนูได้ ตามความคิดพี่แบงค์เลยนะ
อืม
โอเคมันอะบอกว่า
ว่า
ฟังเสียงเธอก้าว ลมพัดดังฝ่าว เส้นผมเธอปลิว คิ้วจนต้องหยุด พักหายใจ damage แรง นาฬิกาหยุด แต่ยังไม่กล้าลุก สวยจนขาสั่น หัวใจมันปั่น นี่คือเสียงของความรัก นั้นใช่ไหม พี่คิดว่าไงคะ มันดูเป็นยังไง
มันแปลก
หรอ
มันจริงๆมันก็ไม่แปลกแต่ว่ามันพอมันฟังแล้วมันแบบ มันเหมือนตกหลุมรักใครสักคนใช่ปะ
อืมอืมอืม
เราตกหลุมรักใครอยู่ปะเนี่ย
ไม
ถึงเอามาถาม่เนี่ย
ไม่แต่มันมีอีกท่อนหนึ่งด้วยนะพี่
อ๋อ
มันพูดว่า
ยังไม่จบเหรอ
ยัง
อ่ะ
มันพูดว่า ตาเธอกระพริบวิบวิบวับวับ ดูจับใจ อืม
หน้าเธอ ใช่ปะใช่บิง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  ใช่ปะใช่นี่ปะอุ้ยวรรณกรรมนี่คุ้นคุ้น เหมือนเคยฟัง